หลายคนออกมาไลฟ์สด ออกมาสร้างตัวตน ออกมาขายของ ออกมาพูดหน้ากล้อง แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงล่ะให้คนสนใจ จะทำยังไงให้คนหยุดนิ้ว อันนี้เรียกว่าทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูดการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำไลฟ์ ทำภาพ ทำคลิปให้สวย อันเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้หยุดนิ้วคนดูหรือทำให้คนสนใจ โอเคไหม ถ้าวันนี้เราไม่ฝึกเรื่องนี้ ครูแก้วบอกเลยว่าทุกคนจะเสียเวลานะคะ จะเสียเวลานานมากๆ เคยสังเกตไหมนะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ เขาเนี่ย เขาเป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคน เป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคนนะคะ ทำไมเขาถึงต้องทำไลฟ์สวย ทำไมเขาถึงต้องทำภาพสวย ทำไมเขาถึงต้องทำคลิปสวยนะคะ เพราะนี่ไงนะคะ มันมีคนหลายคนมากๆที่ยังไม่รู้ในข้อนี้ บางคนออกมาไลฟ์ก็ไลฟ์เหมือนเดิม ทำภาพเหมือนเดิม ทำคลิปเหมือนเดิม แล้วก็หยุดนิ้วใครไม่ได้ พอหยุดนิ้วไม่ได้ แล้วก็ไปฟังว่า เอ้ย เหมือนข้อที่หนึ่งที่ครูแก้วบอกไปใช่ไหมคะ บอกว่ามันจะต้องยืนระยะนะ มันจะต้องทำแบบมี passion นะ จะต้องทำด้วยความรักความชอบความหลงใหลนะ แต่ แต่ก็ทำไปหนึ่งปีสองปีก็แล้ว แต่ยังอยู่ที่เดิม ทำไมไม่ได้พัฒนาขึ้น ไม่ได้ทำไลฟ์ให้สวยขึ้น ไม่ได้ทำภาพให้สวยขึ้น ไม่ได้ทำคลิปให้สวยขึ้นนะคะ อันเนี้ยเติบโตยากนะคะ อันเนี้ยจะเติบโตยาก เพราะอย่างที่ครูแก้วบอกแล้วว่า ตอนเนี้ยคนใหม่นะคะ คนใหม่หรือคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เขาจะวิ่งเข้าหาคนที่เก่งกว่าเขานะคะ เขาจะวิ่งเข้าหาคนที่รู้เยอะกว่าเขา นี่แหละนะคะ พอคนที่เขาวิ่งเข้าหาปุ๊บเนี่ย หมายถึงอะไร หนึ่ง ได้ผู้ติดตาม สอง ได้ฐานแฟน สาม คนกลุ่มนั้นจะมาเป็นลูกค้าในอนาคตนะคะ อย่างที่เราเห็นว่าในหลายๆช่อง เราไปดูเลยช่องไหนที่เขาเติบโตนะคะ ช่องที่แบบเป็นครูบาอาจารย์ เป็นครูโค้ช เป็นคนดัง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์เนี่ยแหละนะคะ เราไปดูเลย เราจะเห็นว่าไลฟ์ของเขาสวยขึ้นจริงไหม เราจะเห็นว่าคลิปของเขาสวยขึ้นจริงไหม เราจะเห็นว่าภาพของเขาสวยขึ้นจริงไหมนะคะ ถามว่าทำไม อ่ะ เดี๋ยวครูแก้วยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ คนที่มีความรู้เท่ากันนะคะ มีความรู้เท่ากัน มีความสามารถเท่ากัน ไลฟ์ภาพเหมือนกัน คลิปภาพเหมือนกันนะคะ คลิปเหมือนกัน คุณภาพของคลิปนะคะ ก็เหมือนกัน การแต่งภาพก็เหมือนกัน แบบเนี้ยถามว่าคนเขาจะวิ่งเข้ามาหาคนที่เหมือนกันไหม ไม่มีนะคะ มีแต่คนที่มีความสามารถน้อยกว่านะคะ จะวิ่งเข้าหาคนที่มีความสามารถมากกว่า หรือวิ่งเข้าหาคนที่มีความ เอ็กซ์เพิร์ท ในเรื่องนั้นมากกว่านะคะ เหมือนที่ทุกคนเหมือนกันที่เข้ามาฟังไลฟ์ครูแก้วเนี่ยนะคะ อันดับแรกคืออาจจะยังไม่ได้สนใจในเนื้อหา แต่ชอบภาพสวยใช่ไหม <laughs> ชอบภาพสวย ชอบแสงสวยนะคะ เออ ครูแก้วไลฟ์ยังไง ทำไมไลฟ์สวย ทำคลิปยังไง ทำภาพยังไงถึงสวย เห็นไหมคะ แล้วเขาก็วิ่งเข้ามาหา อ่ะ ครูแก้วมีคอร์สนะคะ <laughs> คอร์สสอนแต่งภาพก็มีนะคะ ตอนนี้ยังให้ราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ เข้ามาเรียนได้ คอร์สสอนแต่งภาพให้ขายดีแบบมืออาชีพนะคะ เป็นการขาย ภาพที่ทุกคนเห็นนี่แหละ ในภาพการสร้างตัวตน ใส่คำคม ภาพสินค้านะคะ ใครอยากได้ภาพสวยๆ ปกคลิปสวยๆนะคะ ก็มาเรียนได้นะคะ แค่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ อันนี้คือบอกไว้ก่อนเผื่อใครอยากสนใจนะคะ ในการทำภาพแต่งภาพสวยๆนะคะ เพราะถ้าเราไม่สามารถทำให้ใครหยุดนิ้วเราได้ ไม่สามารถทำให้ใครสนใจเราได้ เขาก็จะเลื่อนผ่านนะคะ พอเขาเลื่อนผ่านปุ๊บนะคะ อะไรเกิดขึ้น มันเสียเวลา ไหนๆจะสร้างตัวตนทั้งทีแล้วนะคะ ก็เอามันให้เต็มที่ไปเลย ไม่ว่าจะไลฟ์ให้สวยนะคะ ทำคอนเทนต์ให้ดี ทำคลิปให้สวยนะคะ สร้างความมั่นใจ เอามันให้ครบทุกอย่าง แล้วครูแก้วเชื่อเลยว่าทักษะเหล่านี้คุณไม่ใช่จะเป็นแค่เขาเรียกว่าเป็นการสร้างตัวตนเหมือนคนธรรมดาทั่วไป แต่คุณจะโดดเด่นในสายงานนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือครูแก้วยืนยันเลย ทุกคนมาดูไลฟ์ของครูแก้วสามารถดูได้เลยว่าไลฟ์ครูแก้วตอนนี้กับอีกหลายๆคนที่ไม่รู้ว่า เอ้ย มันจะต้องไลฟ์ยังไง จัดไฟยังไง ทำคลิปยังไง มีอีกหลายคนมากๆนะคะ ที่เขาไม่รู้ ถ้าเรารู้ก่อนทำยังไง เปิดคอร์สได้ไหม ได้ เห็นไหมนะคะ ใครไม่รู้เอามาเรียนนะคะ มาเรียน <laughs> ขายอีกแล้ว